น่าจะเล่นเหมือนเดิมป่ะ
เล่นป่าไหม
เล่นป่า
ไม่เอาไม่เอาจะปาดกลางไหม
เบิร์ดซ้ายขวา
อ๋อโอเคโอเค
แต่เอสเปิดซ้ายขวา ได้ ซี เอส ไง ซี เอส เปิดข้ามมาแล้วกลับ
เอา
เดี๋ยวพี่ไปชิปข้างหน้าให้
อืมกับมาสไนอ่ะ
ว้ายทำไมอย่างนั้นเล่า
รันได้โดมรัน
ทำไมอย่างนั้นเล่า
มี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 ป่ามีป่ามีป่าป่ามี
เขาอยู่นู่นหมดเราเราแทงป่าเลยได้นะ
มีละ
อ๋อมันมันมันจะวิ่งมันวิ่งไล่ยิง มันวิ่งไล่ยิงผมพี่
ได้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 
แทงป่าดีกว่าแทงป่าดีกว่ารีบแทง
ป่าสามตัว
ป่ามีป่ามี
ป่าดีกว่า
ป่าสามตัวเราเรายึดป่า
เฮ้ยทำไมทำไมไปทำไมไปโอ้ยไอสัตว์เอ้ย
เราจะเดินเลยไหมครับ
ป่าถังป่า ค้ำกลางให้แล้วค้ำกลางให้แล้ว
เฮ้ยเสียเสีย
ซีเอสซีเอส
รีบถังป่า
เสียเสียโอ้โห
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ไม่โดน
ฝั่งนู้นโดนแล้วฝั่งนู้นโดนแล้วไปมันติด
โอ้โหแม่ง
มันจะหนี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 
แป๊บนึงดิกำลังเดินอยู่
ได้มันได้เวลาจอดแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
ชิบหายแล้วพี่
เฮ้ยมันจะหนีมันจะหนีมันจะหนีย้ายมันหนีนะย้ายมันหนีนะ
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ใจเย็นดิลูกพี่
ตัวนี้
ชิบหายแล้ว
พยายาม
มันมีนะ
มันได้ยิงฟรี
ยังเจอไหมพี่พร้อมแล้ว
เหลือครึ่งหลอดผมเหลือครึ่งหลอด
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
โอ้โห
มันจะเช่น
หนีไปแล้ว
เอ๊ะ
เฮ้ย
โอเคผมรอดละ
ใช่ใช่กระจายเลย
โอเค เสมอมั้งในเกมเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย
รอ sniper
จี เอส มัน เรายำมันได้นี่หว่าพี่
ผมเกาะเล่นนี่ให้ป่ะ
เอาต้นไม้มันไม่ได้ล้มนี่หว่า ห้ามล้มต้นไม้ห้ามล้มต้นไม้ไม่งั้นไม่ได้
เสียโผกลาง เห็นได้ไหม
ตรงนี้มันยิง
ซีเอสมันอยู่
มันยิงมุมนี้ไม่ได้
อยู่ในหลุมเหมือนเดิม
ใช่พี่
ถ้าเราจะเอา ซี เอส อ่ะ
ให้ผมไปก่อให้มั้ง
อืม
ยังไงพี่มันจะโดนตรงนี้ยิงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
นู่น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 
ยิงได้ไหมตรงเนี้ย
ท้าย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  ไม่ดิโดนตรงกลางซอยดิซอยกลางเยอะอะ
ไม่ทัน
มันโดนตรงกลางซอย
เพราะใช่เพราะเขาข้ามมาฝั่งนี้มันสามารถยิงฝั่งนี้ได้เลย
ใช่ใช่พี่ถ้าจะเข้าคือถ้าวิ่งต้องวิ่งแปะเนี่ย
ใช่ ถ้า ไม่งั้นเราต้องโยกมาเล่นลายนี้
ไม่ไม่ต้องผมต้องแปะกลางก่อนอะ แบบล่อมันไว้ให้อะดึงปืนไว้อะ
แต่เขาต้องเข้าทางทางเนี่ยเราก็เช็คลายยาวเลย
ใช่ๆแล้วทางอื่นค่อยๆตะล่อม
ไม่ต้องเอา ซี เอส มานี่แล้วก็เอาวิ่งเข้านี่อ่ะถ้าจะกินมันนะ เฮ้ย
ถ้า
ไม่ต้องหมดก็ได้นะ
ไม่ถ้าทั้งหมดอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าหายเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะวิ่งสวนมา
ไม่ได้นะ
ทิ้งไว้หน่อย
เจ๊ผมไปเกาะกลางไหมยังไงยังไง
ไม่เปลี่ยนเขาเปลี่ยนคัน
ไม่ผมต้องไปยึดกลางเปิดกลางไว้อะผมเล่นหัวได้อะ
งั้นก็เอาโยก ซี เอส มาเก็บมันเลยไหมพี่ วิ่งตัดเข้านี่แล้วเข้ามุมเลยอ่ะ
เนี่ยเสียเยอะกว่าเสียเยอะกว่าได้
ไม่คือ
เสียเยอะกว่าได้เหรอ
นี้มันออก
อืมเสียเยอะกว่าได้
ตรงนี้มันออกมายิงฟรีเลยนะ
ฮะ
ไม่เอา ซี เอส ไปสเกลก่อนสินั่นน่ะ จะได้ไม่โดน
โยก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 ลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันทำมันทำมันทำมัน
ลงลงทำมาทำมาทำทำ
มันจะมามา
เดี๋ยวเดี๋ยวปวดหัวปวดหัวเดี๋ยวเป็นขี้นะมึง
กระจายกระจาย
พีเอลน่าจะ
ปวดหัวปวดหัว
เตรียมรับตีนด่วนๆนะ ซี เอส เก้าร้อย ซี เอส เก้าร้อย ซี เอส เก้าร้อย
ได้ผมน่าจะเก็บได้ถ้ายิงโดนนะ
แม่งเลาะหลังบ้านไม่เห็น
ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมามามันลงหลุม
ลงหลุมลงหลุมลงในหลุมลงในหลุม พันเก้าพันเก้าพันเก้า พัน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 เลือดพันเลือดพัน
เราจะลงสู้ไหมหรือว่าไม่ต้อง
ต้องลงเอาหลุมก่อนนะต้องลง
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
ต้องลงเอาหลุมก่อนเราโดนสองฝั่ง
ไม่งั้นเราจะโดนทุกทิศเลยนะ
ใช่เราลงเอาหลุมก่อน
เทรดให้แล้วนะสองหนึ่งอะ ไอ ซี เอส อ่ะ
เจ็ดแปดศูนย์ก่อนเจ็ดแปดศูนย์ หนุนหนุนเห็นไหมเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์น่ะ
นี่ซีเอสยิง
เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์
หกร้อย
ฟรีนะ ซี เอส ยิงฟรี ซี เอส ยิงฟรี
ต้องไหลลงหลุมต้องไหลลงหลุมต้องไหลลงหลุม
ต้องไหลลงหลุม ซี เอส ยิงฟรี
ชิปชิปเจ็ดร้อยสามร้อยโอเคถึงจะเจ็ด
ซี เอส ยิงฟรี ซี เอส ยิงฟรีอย่าชนนะดิ
อย่าไปชนมัน
ก็จะหนี ซี เอส อยู่เดี๋ยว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 
ไว้ก่อน
โอ้
ไล่ไล่คิว
พลิกพลิกพลิกเกมพลิก
นี่เลย
ฝากดิ
โอ้โหเรียบร้อย
อ่ะเม
ไฟไหม้
ย ไปไหมแยะ
ต้องให้บูมมีเดินนะ
อย่าอย่าไม่วิ่งงั้น
ต้องเล่นไอ้นี่ก่อน
ต้นไม้ล้มไปแล้ว
หนึ่ง
ต้นไม้ล้มไปแล้วต้นไม้ล้มไปแล้ว
แล้วค่อยไปหามัน
โซกนั่นหนึ่งโซก นั่นไงเจอแล้วเจอ
นะครับ
หนึ่ง
แหกมันขาด
แต่มันแต่มัน อ่า